ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกสู่ทุกคนครับผม ลุงป้านาอาที่รักนกเขาหรือชื่นชอบนกเขานะครับมื้อนี้ผมเอาช่าน นะครับช่านใส่นกเขาต่อดินนะครับ อของผมมาถึงหมู่บ้านนะครับมื้อนี้ผมเลยมาทำรีวิวให้เบิ่งนะครับ เบิ่งความละเอียดความงามนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลงหวายก่อนนะครับหวายเป็นหวายแท้นะครับไม่เป็นหวายเทียมนะครับ อ่า ไม้หมองนี้นะครับเทียวไม้เห็ดนะครับ โมเมนไม้อัดนะครับโมเมนไม้อัด หนาครับ อ่าเบิ้งลวดลายครับลวดลาย ทำออกมาได้สวยงามและ เนียนมากครับลงสีสแลกไปให้โชว์ลายใหม่ครับ พร้อมที่ใส่อาหารนะครับ ซี ซีทางนะครับ อ่าเดี๋ยวเบิ้งทางเทิงครับค่อยๆเดี๋ยวผมพาไล่ไล่เบิ้ง อ่านี่ครับนี่ครับ ขอบทางเทิงเป็นซี ซี อ่าซีหวายซีเซนนะครับ เบิ้งหัวทางเทิงครับ หัวทางเทิงครับ เห็นไหมครับ เหล็กตัวนี้เป็นเหล็กแข็งนะครับบ่ต้องห่วงนะครับ อ่า นี่ครับ ลังค้นว่าเป็นไม้ซี่ คือยัง สีนักแห้งนะครับอันนี้ผมสำหรับผมเนาะครับผมคิดว่าพอดีครับ หันเบาเกินล่มมานิดๆหน่อยๆหรือว่านกโยกไปโยกมามันเต้นไปเต้นมามันก็โยกง่ายครับ อันนี้ถือว่าบ่หนักปานใดผมว่าพอดีกลางๆนะครับ พอดีเลยแหละสำหรับนกเขาต่อดินนะครับ พอดีผมได้มาเลยมาเป็นลงมาให้เป็นแนวทางความแพ้พี่น้องนะครับให้ได้เบิ้งนะครับ เพื่อลังคนจะ เอาไปทำหรือว่าเอาไปเลียนแบบหรือต่อเติมนะครับ แต่งาน ตัวนี้ทำออกมาได้เนียนสวยงามมากครับ เบื้องข้างล่างครับผมเดี๋ยวผมเบื้องข้างล่าง ข้างล่างนี่เป็น ใส่ไว้สามเซนนะครับพร้อมโดยถาดนะครับเบื้องความหนาครับความหนาของไม้ครับ โมเมนต์ไม้อัดนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าอยู่ได้โดนครับ เคลือบสแลก อันนี้เป็นซี่ไม้ไผ่ครับตัวนี้เป็นหวายแท้ครับ เมืองไล่แกไม้ข้างในครับ ลวด เจาะมา แน่นหนาครับตัวนี้ครับง้อยากนะครับแน่นหนาครับ ว่างแก้วน้ำแก้วอาหารครับ อ่า มาเบิ่งเป็นแนวทางครับผม เดี๋ยวผมมาวัด ขนาดให้เบิ้งดีกว่าครับเนาะ ว่าสิใหญ่ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมวัดขนาดวงกลมข้างในกันนะครับเนาะ วงกลมพื้น อาจจะยากนิดนึงนะครับจับมือเดียว อ่า อ่าวัดให้เบิ้งครับเบิ้งขนาดได้เลยครับ ให้ขนาดได้เบิ้งในเต็มที่ครับอ่า วงกลมแล้ว เป็น อันนี้ชานนะครับตัวชานนะครับนั่นนี่ ตัวชานนะครับ เกาะตรงนี้นะครับ อ่าไล่มาทีครับ อ่า ประมาณยี่สิบนิ้วครับ แล้วก็ขนาดนอกตัวชานอ่าครับ อ่านะครับอาจจะยากนิดนึง อ่ะ นี่ครับ ยี่สิบห้าเครื่องครับ หนึ่งความสูงนะครับ ความสูง อยู่ที่ยี่สิบยี่สิบสามครับร่วมเล็กนะครับ ร่วมเล็กยี่สิบสาม อ่า ถือว่าใหญ่กว้างพอดีครับสำหรับผมสำหรับใส่นกดินนะครับ อ่าแล้วเบิ่ง วนๆครับ อ่า ครับ เบิ่งครับ สุดท้ายนี้นะครับผมฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดติดตาม ช่อง นะครับแล้วก็กด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งน้ำนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้เฮ็ดคลิปออกมา ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับ ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณครับผม